สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮานะคะ จะพามาตาม สูตรหวยลาวหวยฮานอยนะคะ สูตรเด็ดๆนะคะของเซียนประโคนชัยในงวดวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของเซียนกับเข้าตรงๆอีกแล้วนะคะสำหรับหวยลาว ของเซียนประโคนชัยนะคะ เข้าต่อกัน เป็นงวดที่2แล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ มื้อนี้ก็จะมาตามตัวเลขแนวทางต่อนะคะ ว่าเซียนจะได้เป็นตัวใดนะคะก่อนอื่นนะคะก็จะมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะ ว่าเลขของเซียน เข้าจังใดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะ เลขของเซียนประโคนชัยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม กะบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังคือเก่าเนาะค่ะ เลขเพิ่นกะเข้าจังๆคือเก่านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับสายรูดสายวิ่งนะคะ เลขเซียนกะแตกจังๆนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่น้อยพิเศษมาจนฮอด หวยลาว พัฒนาเลยนะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยนะคะ บ่เฮ็ดให้ FC แฟนช่องเฮาผิดหวังคือเก่านะคะ แล้วก็เลขที่เข้าจังๆเนาะค่ะของเซียน ประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชม คือเลขลาวเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะสำหรับ เลขที่เพิ่นจัดคู่ให้เนาะค่ะ38เนาะค่ะก็มาตรงๆเนาะค่ะ เลขเพิ่นบ่เฮ็ดให้ FC แฟนช่องเฮาผิดหวังเนาะค่ะเพิ่นให้มาหน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนแล้วนะคะว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆ ไว้ให้ FC แฟนช่องเฮาให้ไว้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดในงวดวันศุกร์นี้นะคะ ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียนเนาะค่ะให้เซียนเป็นคน confirm ให้ ว่าจะได้เป็นแนวทางตัวใดนะคะ เชิญไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
โอ้
สวัสดีค่ะ
โอ้คือมาเดึกแต่มื้อนี้
เด็กในจักหน่อยพร้อมไปค่ะเซียนมื้อนี้เฮามีนัดลงลาว ให้ FC แฟนช่องเฮาด้วยค่ะ
แล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วหวยลาวหวยลาว
โอเคค่ะ วันนี้เรามีนัดลงหวยลาวหวยฮานอยในงวดวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ให้แก่ FC แฟนช่องเฮานะคะ มื้อนี้ก็มาเด็กแหน่จักหน่อยเนาะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็ได้เวลานัดหมายค่ะ FC แฟนช่องเฮาก็รอคอยอยู่เนาะคะเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะคะเซียน
เลขวิ่งก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อนเดี๋ยวติตาไล่เดี๋ยวจะบอกผิด
<laughs> ค่ะ
เลขวิ่ง
ค่ะ
หวยลาววันศุกร์
ค่ะ
คือมื้ออื่น <coughs> เลขวิ่งมี4
มีสี่ค่ะ
มี5
มีห้าค่ะ
มี8
มีแปดค่ะ
โอ้
ค่ะ จับคู่ให้ FC เราหน่อยค่ะเซียน
จับคู่เด้อจับคู่
ค่ะ
จับคู่มี48
48ค่ะ
83
แล้วก็มี83ค่ะ
98
98ค่ะ
95
มี95ค่ะ
54
มี54ค่ะ
64
64ค่ะ
หมดแล้ว6ชุด
มี6ชุด6หางนะคะเซียน
ครับผม กัน ตัวกันมีชุดเดียว
ค่ะ
ตัวกันมี เลขเบิ้ลเด้อ44
ค่ะ กันเบิ้ล44นะคะ ชุดเดียวหางเดียวนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ เลข3ตัวจัดให้ FC เฮาเนี่ยค่ะ ในงวดนี้
สามตัวมี2ชุด
ค่ะ
สามตัวมี8 5 4
3ตัวมี8 5 4ค่ะ
และ5 9 8
5 9 8ค่ะ สองชุดสองหางนะคะเซียน
ครับเลขสามตัวสองชุดสองหาง
ค่ะ
เด่นเท่ากัน
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอ
เด่นเท่ากันละเลขสามตัว
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของเซียนเนี่ยเด้อค่ะเด้อจังเน้นให้ FC เฮาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของเซียนประโคนชัยในงวดวันศุกร์ที่18พฤศจิกายน2565นี้เนาะค่ะสำหรับสูตรหวยต่างประเทศนะคะเลขวิ่งเลขแล่นที่เซียนให้มานะคะ3โตคือ4มี5มี8นะคะ จับคู่มี6ชุด6หางนะคะ คือ48 83 98แล้วก็มี95 54แล้วก็64ตัวกันชุดเดียวหางเดียวนะคะคือ44ถูกต้องไหมคะเซียนถูกบ่ค่ะ
ถูกครับถูกครับ
ค่ะครบนะคะเลข3ตัวที่เซียนให้2ชุด2หางนะคะ
ครบ
คือ854กับ598ค่ะครบถ้วนไหมคะเซียน
ครบครับถูกต้องครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เน้นให้ FC เราหน่อยค่ะว่ามักตัวไหน ในมือนี้นะคะ
ก็เน้นที่ชุดที่หางคือเก่าล่ะ
ค่ะ
ก็มี54
54ค่ะ
แล้วก็83
แล้วก็มี83ค่ะ
98
แล้วก็มี98ค่ะ
95
95ค่ะ
ครับ เป็นที่ชุดที่หาง
ค่ะ3ตัวมักซ้ำกันนะคะเซียน สำหรับงวดนี้นะคะ
สามตัว เสมอกันสามตัวเพราะว่ามันอยู่ในเลขวิ่งเพราะมันอยู่ในเลขเด่นเลขเน้นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะกันน้อยๆเน้นๆนะคะสำหรับ เลขเซียนประโคนชัยในมือนี้นะคะ เพิ่นเน้นให้4ชุด4หางคือ83 98 95 54นะคะ ก็ขอให้เลขแตกปังๆยกช่องอีกคือเก่านะคะสำหรับสูตรหวยรายวันนี้นะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆด้วยค่ะที่เซียนกรุณามาแบ่งปันให้ FC แฟนช่องแพรพารวยเฮาค่ะ
ครับผมก็ คิดว่าก็มั่นใจคือเก่าล่ะมันคงสิติดต่อมาเป็นงวดที่สาม
ค่ะขอให้แตกปังๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะเซียนเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของเฮาก็แตกตรงๆต่อกัน2งวดแล้วนะคะใน อาทิตย์นี้นะคะเซียน ค่ะสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณเซียนหลายๆเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะ เล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะ สำหรับงวดวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ที่เซียนให้มากันหน่อยๆ เน้นๆ คือเก่านะคะ เลขวิ่งเพิ่นให้มา 3 ตัว 3 ชุดคือเก่านะคะ มี 4 มี 5 มี 8 นะคะ เลข 2 ตัวที่เซียนจัดให้นะคะ เลขเด่นเพิ่น 6 ชุด 6 หางนะคะ กันตัวหนึ่งก็ร่วมเป็น 7 ชุดนะคะสำหรับกันเบิ่นนะคะ มี 48 83 98 นะคะ 95 54 64 นะคะ กันเบิ้ลชุดเดียวหางเดียวนะคะ คือ 44 นะคะ เลข 2 เลข 3 ตัวนะคะ ที่เซียนจัดให้นะคะ 2 ชุด 2 หางนะคะ คือ 854 กับ 598 นะคะ ตัวเลขของเซียนประโคนชัยนะคะ กะแตกปังๆ เข้าต่อเนื่องแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เลขลาว เลขฮานอยก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนนะคะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อ กะหวังว่างวดนี้นะคะก็จะต่อเนื่องเป็นมื้อที่ 3นะงวดที่ 3 ในอาทิตย์นี้นะคะ ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ที่ได้เอาตัวเลขกับเซียน ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะ ให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอเน้นย้ำนะคะ ว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ มีเข้าได้หลุดได้นะคะ สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ